ครับสวัสดีครับ
อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับ
ร้าน IFC หรือว่า Ikhwan Fried Chicken
อื
ที่เป็นร้านของมูลนิธิเพื่อพลภาพ
ม อืมมูลนิธิ
เป็นร้านที่อยู่ในมูลนิธิเพื่อพราดรภาพ
อ๋อมันคืออะไรครับ
มูลนิธิเพื่อพราดรภาพนี่เป็นมูลนิธิที่ก่อตั้งขึ้นที่โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่ ปทุมธานีคลองหนึ่งครับโดยของเรามีสาขาทั้งหมดอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ที่กรุงเทพที่พัฒนาการ ห้าสิบสี่
อืม
ที่ภูเก็ตแหลมพันวาที่สตูลแล้วก็ที่ สงขลาอำเภอหาดใหญ่เนี่ย
โอ้เยอะเลยนะครับจัดร้านเหมือนกับ เค เอฟ ซี เนาะ
ครับก็ในแนวเดียวกัน
อ๋อเอาเด็กมาช่วยทำงานหรือว่าอย่างไรครับบาง
ในร้านนี้เราก็จะมีพนักงานทั้งหมดก็เป็นเด็กของมูลนิธิ ที่อยู่ในโครงการสร้างคนคนสร้างงาน
อืม ครับ
ที่เราก็ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งเด็กเด็กกำพร้ายากจนอนาถาที่เรา
อืม
ให้การเลี้ยงดูแล้วก็ให้การ ให้การศึกษาโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของวิชาชีพ
ครับ
เพื่อเขาจะได้เป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคมให้การบริการช่วยเหลือแก่สังคม
เออเอาอุ๊ยอาหารมาลงแล้วบังครับหน้าบังนี่อะไรครับช่วยคุยให้ผมฟังหน่อยอันนี้คืออะไรครับบัง
อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้คืออะไรครับเรียกต้องเรียกบังหรือเรียกอะไรครับต้องเรียกว่า
เรียก เรียกบางก็ได้ครับ
เรียกบังครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับบัง
อันนี้ก็จะเป็นหมี่ผัดของร้านนะครับที่รู้จักกันดี
มีผัด
ครับ
ชื่อว่า
หมี่ผัดอิควาน
อ๋ออีกวานราคาขายอยู่ที่จานเท่านี้เลยไหมหรือว่ายังไง
อันนี้อันนี้จะเป็นจานพิเศษสำหรับกิน
อ๋อนี่จานพิเศษนะครับอ๋อแล้วก็มีอะไรอีกครับอันนี้คือ
อ่า อันนี้ก็จะเป็นพวก เฟรนช์ฟรายแล้วก็มีนักเก็ตแล้วก็มีไก่ทอดครับ
เฟรนช์ฟรายกับนักเก็ต อันนี้ก็ไก่ทอดนะครับ โอ้เลียนแบบเหมือนเลยนะครับเอ้ยนี่ผัดไทย
อ่านี่ผัดไทย
เอ้คุณ ไปเอามาไงในผัดไทย
ผัดไทยกุ้งสดอันนี้สูตรอยุธยา
สูตรอยุธยา
ครับอ่า
อ่าเดี๋ยวต้องชิมบ้างละอ่ามาที่นี่เขาต้องกินอะไรครับบัง
อ่า
แนะนำเลย
ส่วนใหญ่ก็จะเน้นประเภทอาหาร ฟาสต์ฟู้ดพวกไก่ทอดนะฮะ
อืมแต่มีผัดไทยมีอาหารอย่างนี้ด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ในแนวแบบมาครอบครัวกัน พาเด็กๆพาลูกหลานมากินแล้วก็บางทีก็
อืม
เป็นโรงเรียนมากันวันนั้น
อืม
นักเรียนมากันซึ่งก่อนหน้านี้เราก็จะมี บางคนเนี่ยอยากจะทำบุญ
ครับ
เลี้ยงนักเรียนเนี่ย
ครับ
เขาก็จะผมก็นำนำเสนอแล้วว่าร้านเราพร้อมในการที่จะช่วยเหลือสังคมเหมือนกัน
ครับ
ก็คือมีการคืนกำไรสู่สังคมด้วยก็คือนอกเหนือจากที่เราขายไปเนี่ยทุกๆวันศุกร์เนี่ยเราก็จะมีการคืนกำไรสู่สังคมด้วยการทำ อาหารกล่อง นำไปแจกตามบ้านคนยากจน
อืม
แล้วก็นอกเหนือจากนั้นซึ่งที่ผ่านมานี่ก็มีอย่างเช่น มีคนจะทำจะบริจาคช่วยเหลือเด็กกำพร้า
ครับ
เขาก็พาเด็กๆมากินที่นี่
อืม
เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศ แล้วก็อย่างเช่นที่นี่ก็จะมีโรงเรียนคนตาบอด
ครับ
บางส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนจะไปทำบุญที่โรงเรียนคนตาบอดกันแต่ว่าผมเสนอว่าอย่าลืมนะแม้กับเด็กที่ตาบอดเนี่ยแต่เขามีความรู้สึก
อืม มาที่นี่เลย
เขาบอกว่าให้พามากินที่ร้านเลยอย่าคิดว่าคนตาบอดเนี่ยต้อง เขาไม่มีสื่อไม่มีไม่มีสัมผัสเหมือนกับเราความจริงแล้วเขารู้เหมือนกับเราเพียงแต่เขาไม่เห็นเท่านั้นเอง
อืม
พอเขาได้มาที่นี่เขาบอกครั้งแรกเขาได้ออกมากินนอกโรงเรียน
ครั้งแรกเลยเขาดีใจ
ครั้งแรกเลยทุกคนนี่บอดสนิทนะ ดีใจแล้วก็ผมก็บอกจัดเมนูนี้ไปเลยสปาเกตตี้
อือหือสาวกันเช็ดเลย
อ่าเขาบอกว่าครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันได้กินสปาเกตตี้
แล้วถ้ามาที่ร้านนี้ต้องสั่งอะไรมากินครับบาง
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอ่าพวกอาหารเนี่ยครับเป็นเป็นไก่ชุดอ่ามีทั้งเบอร์เกอร์มีทั้งไก่ทอด
ไก่ทอดเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับชุดละเท่าไหร่อะไรยังไงครับ
เริ่มต้นที่ชุดละสามสิบเก้าบาท
ได้กี่ชิ้นครับ
อ่าสามสิบเก้าบาทก็จะมีไก่สองชิ้นแล้วก็มีเฟรนช์ฟราย
อ๋อแล้วเบอร์เกอร์เท่าไหร่ครับ
แล้วกันนั้นก็แล้วแล้วแต่ว่าจะสั่ง
อ๋อแล้วแต่
จะสั่งแบบไหนก็แล้วแต่
อื ม
เราจะเมนูมีเมนูให้เลือกเลยแล้วเหนือจากนั้นก็จะมีการสั่งผ่านพวกอ่า
อ่าครับ
แกร็บพวก
อืม
พวกแพนด้าอะไรพวกนี้ก็จะมีการสั่งเหมือนกัน
อ๋อ
เพราะว่าเราก็รับบริการส่งอยู่แล้วในบริเวณใกล้เคียงนี้
ครับ ร้านนี้อยู่แถวไหนครับบางมาอย่างไรครับ
อ่าร้านนี้ อ่าถ้าหากว่า มาจากอ่าสนามบินก็มาที่ อ่าพื้นที่เขาตรงนี้เขาเรียกว่าหาดใหญ่ใน หาดใหญ่ในตรงข้ามกับ Index Living Mall เลย
อ๋อตรงข้ามมีเด็กลิฟวิ่งมอลหาง่าย
อ่า อันนี้วิววิวยี่สิบล้าน
ไอ้ยะ
วิวยี่สิบล้าน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วนี่อืม
อ่า แล้วก็อยู่ใกล้กับสถานีขนส่งหาดใหญ่สองอ่า อยู่อยู่เยื้องกันเลยกับสถานีขนส่งหาดใหญ่สอง
ครับ
ซึ่งสถานีก็จะเป็นพื้นที่ที่ location ที่ค่อนข้างจะยุทธศาสตร์นั่นแหละ
นี่จ้ะ
เพราะว่าจอดรถสะดวกแล้วก็หาได้ง่ายครับ
อ่ะบางชักชวนคนมาเที่ยวมาแวะที่ร้านหน่อยครับ
อ่าฉะนั้นก็ใครผ่านไปมาที่หาดใหญ่ก็ขอเชิญนะครับที่ร้านอ่า IFC Ikhwan Fried Chicken อยู่บริเวณอ่าหาดใหญ่ในตรงข้ามกับห้าง Index Living Mall ครับหาดใหญ่ในก็รู้จักกันดีถ้ามาที่หาดใหญ่ในก็ ทุกคนจะทราบกันดีว่าเป็นแหล่งอาอาหารของพี่น้องมุสลิม หรือว่าบรรดาบุคคลทั่วไปก็จะรู้จักกันดีเป็นพื้นที่อาหารการกินเลยที่หาดใหญ่ในนี้ โดยเฉพาะยิ่งย่านนี้เป็นย่านข้าวเหนียวไก่
ข้าวเหนียวไก่เอออยากชิมเนาะมีไหมที่นี่มีข้าวเหนียวไก่ไหมบาง
อ่า อ่านี่ถ้าหากว่าเป็นการสั่งพิเศษเราก็ทำให้
อ๋อถ้าสั่งพิเศษทำให้แต่ปกติไม่มีในเมนู
อ่า ไม่ไม่มีครับแต่ว่าถ้าสั่งก็สามารถทำได้
โอเค ครับ เออขอเบอร์โทรศัพท์ที่ร้านหรือที่ติดต่อได้หน่อยครับ
อ่าโอเคครับศูนย์แปดเจ็ด สองเก้าห้าเจ็ดสามสามเจ็ด
ขออีกทีนะครับเบอร์โทร
ศูนย์แปดเจ็ดสองเก้าห้าเจ็ดสามสามเจ็ด
ครับขอบคุณมากครับบางสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
โอ้โหหล่อ เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ อร่อย
โอ้พี่ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อยแล้ว
หมดไปโอ้โห หมดไปจานแล้วเนี่ย
หน้าใหญ่ล่ะ
เนี่ย นี่ไงหมดแล้วเป็น เนี่ยอันเนี้ยเมนูเนี่ยหมดไปจานหนึ่งแล้วครับ
โอ้ ย อะไรล่ะโอ้ยเหรอ
เมนูอะไรนะบัง
ผัด
มีผัดอีกวัน
มีผัดอีกวนเดี๋ยวผมจะลองชิมผัดไทยแล้วครับขอบคุณครับ
อ๋อ อร่อยอร่อย
ไปเจอกัน อันนี้หน้าอะไรครับ
เหมือนกันเลยครับ เหมือนกันครับ
อ๋อหน้าเหมือนกัน มันไม่ใช่หน้าทะเลนะ อันนี้หน้าอะไรบาง หน้าไส้กรอกนะ ใช่ไหมบางหน้าไส้กรอกนะ ไม่ใช่หน้าทะเลหน้าไส้กรอกราคาเท่าไหร่นี่
อันนี้ไม่มีกุ้งถ้ามีกุ้งหน้าทะเล
ไม่มีกุ้ง อ๋อมีกุ้งคือหน้าทะเล ผัดไทยครับผัดไทยน่ากิน อ๋อนี่ครับบางตัวจริงยิ้มหน่อยครับ ไม่เห็นอร่อยไหมบาง
อร่อยอร่อย
อร่อยเนี่ย
เดี๋ยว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 
มันเขาเรียกว่าอะไรเออไม่รู้เลย Twister ครับ
อันนี้เหมือนกันเปล่า
ดีทุกอย่าง
โรตีใส่ไข่โรตีใส่กล้วย
ใส่ไข่ใส่กล้วยสองอย่างนี้ขายดี อันนี้ใส่กล้วยครับ ราคาเท่าไหร่ครับบาง
อันนี้แผ่นละยี่สิบห้าบาท
ฮะ
ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท โอ้โห ราคาน่ารักมากเลยนี่ใส่กล้วยนะครับ ไส้อยู่ข้างในครับ เป็นไงบ้างครับ อร่อยไหมครับ
โอ้อร่อยครับ
ชอบอะไรครับวันนี้ที่นั่งกินอยู่
เอ่อ
อ่านึกนานนึกนานครับ
ผั
ผัดไทยใช่ไหมเอ้ยพูดเหมือนผมเลย ผมชอบผัดไทยครับเห็นไหม
ชอบที่เส้นชอบที่
นุ่มดีนะ หน้าตามันเหมือนไม่ดีนะ
ฮะ
พูดตรงๆเลยคือผัดไทยหน้าตาไม่ดีเลย
แต่รสชาติ
แต่อร่อยไงแต่อร่อย
เส้น
ดูแล้ว
มีมะม่วงซอยหน่อยจะอร่อยมากเลย
โอ้โหผมไม่เลย ผมอะไรก็ได้มะนาวราดก็จบละ อันนี้แกงซุปหัวหัวเอ้ยซุปวัว
ซุปไก่ซุปไก่
อ๋อซุปไก่นะครับ
นี่ฮะ
ต้องมาชิมนะครับราคาไม่แพงครับห้าสิบเก้าบวกบวกบวก
อืม
แล้วไม่ทราบอ่านี่กำลังกินผัดไทยโชว์เลย อร่อยไหมครับ อร่อยจริงไหม
อร่อยจริงค่ะ ทุกสาขาด้วย
อื้อหือนั่นไงโรตีแกงกะหรี่อ่าเดี๋ยวผม แล้วคุณพี่ข้างหลังชอบอะไรคะ
ชอบผัดไทยค่ะ
ผัดไทยอีกแล้ว โอ้ไม่ถามนะ
เป็นอาหารจานโปรดอยู่แล้วค่ะ
อื้อหือแล้วพี่สุนทรชอบอะไรครับ
ต้องมาร้านนี้ต้องไก่ทอดนะครับ
ต้องไก่ทอดนะครับ
ลืมไปเลยฮะ เค เอฟ ซี อ่ะ
โอ้โห
หวานนะฮะตบท้ายด้วยชานะ
เอาแล้วมีคนชิมให้ด้วยครับ เอาแล้วเดี๋ยวเราได้ดูนะครับ
ถ้าทางจะอร่อยนะคะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวรอท่านชิมนิดนึงนะครับ ชิมเลยครับชิมเลยครับ ได้ถามกันเลย ไม่อร่อยบอกอร่อย อร่อยบอกไม่อร่อยนะครับ ดูหน้าครับ เรา close up ที่หน้าแล้วครับ
อร่อยจริงฮะ
อร่อยจริงครับ ผ่านครับ เดี๋ยวเราไปดูโรตีแกงไก่ด้านนู้นดีกว่านะครับ นี่บรรยากาศร้านครับ วันนี้เหมาร้านเลยใช่ไหมบาง ดูเจ้าของร้านยืนยิ้มหัวเราะแฮ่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 นี่ครับร้านอิกวานไหนครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย close up ซูมเข้าไปหน่อยนะครับ ถ้าที่ปัตตานีไอ้ผู้ที่กระบี่เขาจะเรียกโรตีตบครับ อันนี้โรตีแกงไก่เหรอครับ
โรตีแกงไก่ครับ แกงกะหรี่ครับ
แกงกะหรี่เหรอครับเอ๊ะ
อร่อยครับ
จริงหรือเปล่าครับ
จริงครับลองทานครับลองทาน สุดยอดครับ
อืม ชอบไหมครับทำไมถึงมาที่นี่บ่อยครับเปอร์
มาที่นี่บ่อยแล้วครับ มาอยู่ตั้งที่นี่ตั้งแต่สมัยแรกๆเลยครับ
อ๋อ อร่อยตรงไหนครับ มีอะไรดีบ้างที่นี่
อันดับแรกเลยการบริการครับ
อื
และที่สำคัญคือรายได้ทุกอย่างเอาไปเลี้ยงดูเด็กกำพร้าและกับหญิงม่าย
ม อื
ทำงานเพื่อการกุศลครับ
ม
เรากินแล้วเราได้บุญครับ
ครับ อือหือ
กินแล้วได้บุญมาที่นี่เลยครับอิควานครับ
ร้านที่นี่ฮะ ฮาลาลด้วยใช่ไหมครับ
ฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ฮาลาลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องเชื่อ
ครับผม
ต้องเชื่อผู้นำที่นี่นะครับ
ครับผม
อันนี้คือโรตีตบนะครับ
ครับ
เดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งนิดนึงไหนอ่ะเอาหาไม่เจอโอเค
ผ่านไปมาหาดใหญ่ขอเชิญที่ร้าน IFC Ikhwan Fried Chicken หาดใหญ่ในครับ
แป๊ว
ครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าต้องการที่จะไปนะครับ เชียงใหม่ก็มีนะครับ
อืม
อ่าเรามีสาขาที่เชียงใหม่
เชียงใหม่ก็มีร้านสาขาที่เชียงใหม่นะครับ ที่ภูเก็ตนะครับ สตูล แล้วก็ที่กรุงเทพร้าน Love and Care นะครับ
โอ้ที่สตูลก็มี
มีครับผมมีครับ
ไอ้ยะตกลงที่เมืองไทยมีกี่สาขาครับ
ห้าสาขาครับ
ห้าสาขา ที่สตูลก็มี
มีครับผมมีครับ
ไอ้ยะตกลงที่เมืองไทยมีกี่สาขาครับ
ห้าสาขาครับ
ห้าสาขานะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ไปต่างประเทศก็ได้นะครับ สิบแปด ประเทศทั่วโลกครับ
ไอ้ยะทั้งหมดมีกี่สาขาเนี่ย
อีควานครับ สิบแปดประเทศทั่วโลก
ทั้งหมดมี หนึ่งร้อยยี่สิบสองร้าน
โอ้โห สุดยอดเลยครับแมว
แงว
เงียว
เดี๋ยวขอภาพนิ่งๆครับ
ครับนี่ครับนี่